สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่พ่อครับกับ บ่าวกรพาลุย channel ครับและนี่ครับ บ่าวพีรพัฒน์กับแก้มพาจวดครับ ฝากติดตามครับ
มาครับโอ้ยตอนใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
วันนี้มาพ่อครับ กับเมนู เนื้อ แซ่บๆครับ ได้เนื้อติดมันมา ตอนนี้แซ่บๆครับน้ำกันครับมื้อนี้ครับ
ใส่
เบาเราครับลุยเลยครับเบาแบบ
ผมมีอย่างมากมายครับนำรถครับ
ช่วยข้าวเชียงเลยครับ แบบจวดๆไปเลย ของซีเลยเนาะ
เอาใหญ่ๆเลยครับ
จวดๆเลย
ยอดครับ
นำแบบนี้เลยครับเอาแบบจวดๆไปเลย ทางบรรยากาศริมเลครับเสียงลมก็จะแห้งจักหน่อย สวยงามเลยครับ สีนะครับ
เด็ดครับเด็ด
โอ้หลายอย่างครับผักแกมโห มาลาเนี่ยผัก ใบเลือดเนี่ย แตงเนี่ยหอมเนี่ยโอ้หลายอย่างครับ
บรรยากาศสุดยอดครับ
ลูกโดดเมียครับลูกโดด ลูกโดดรุ่น โอ้ห่วง
โอเค
เหลือเนี่ย
บรรยากาศสุดยอดครับข้างล่างผมมาลำครับ
ลูกโดดเนี่ย ข้างบ้านเขาว่างเลย
ประจำเลยเนี่ย
ใหญ่ๆเลยครับนะ
ข้างบ้านเนี่ยจูนี่เขาว่างเลยเนี่ย
มันในเลขสี ของเธอมีไหม ทำไมไม่มี
สุดยอดเลย
ต้นเนี่ย
เสียดายก็
เหลือ
เป็นบ้านเขาจุกคาโคงได้ปะ สุดยอดครับ เนื้อก็แซ่บบรรยากาศก็ดีครับ
นั่งอยู่ริมเล่ครับมื้อนี้เสียงลมแห้งจังหน่อยนะครับ
ตอนน้อยๆบ่ได้ใจครับต้องเอาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ติดเป็นเนื้อ
ยอดครับ
ติดมันแบบโอ้ ตุงห่วงเลยเนาะ
เนื้อเด็ดขนาดเลย
ว่าอะไรปากดูนี่
ตัวใหญ่
ลูกโดดกับคักขนาด
เดี๋ยวลูกโดดหน่วยนี่ไป เราบอกหูเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม
ฝากติดตามไปด้วยครับผม